ทุกคนทุกท่านจ้า กินขนมไหว้พระจันทร์กันจ้า ขนมไหว้พระจันทร์อร่อยมากเลยจ้า เดี๋ยวเดินลงไปเล่นข้างล่างก็ บรรยากาศก็ฝนจะตก ขนมไหว้พระจันทร์อร่อยมากเลยจ้ะ กล่องเขาเปิดไฟได้ด้วยจ้ะทุกคน เปิดไฟปิดไฟได้ด้วยลูกสาวก็ช่างเนาะ <laughs> ซื้อมาให้แม่ เนี่ยจ้ะ อร่อยจ้ะ ลูกสาวก็ชิมไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ที่เหลือก็คุณแม่ ทานเรียบร้อยหมดเลยจ้ะ อร่อยมีรสทุเรียนด้วยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เช้านี้ก็ฝนตกแต่เช้าเลยจ้ะทุกคน บรรยากาศก็เนี่ยฝนตก เดินลงมาข้างล่างพอดีจ้ะ ซื้อของ ที่ร้านสะดวกซื้อจ้ะ ก็ถ่ายซะหน่อยจ้ะ ฝนกำลังตก ปานกลางว่างั้นเถอะนะ เพราะว่า <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วขออภัยจ้ะ เนี่ยจ้ะ มืดไปหมดเลยจ้ะ ฟ้า ปานกลางหมายความว่า หนัก หนักนิดหน่อยจ้ะ สักพักก็ท้องฟ้าก็จะสดใสจ้ะ ก็ไม่สักพักแล้วจ้ะ ก็หลายชั่วโมงอยู่ เนี่ยจ้ะ ท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปอีกแล้วจ้ะ ก็ยืนอยู่ ข้างบนนี้ก็เห็นท้องฟ้าก็เริ่มจะแจ่มใสจ้ะ เริ่มมาแจ่มใสแล้วทำไง เดินสิคะทุกคน <laughs> ขานี่ไม่ค่อยจะมีแรงเลยจ้ะทุกคน ขาป้าเนี่ยเดินบางทีแบบ เซเซไงป้าก็ไม่เข้าใจ เห็นท้องฟ้าเริ่มใสก็เริ่มมา ลงมาเดินแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นนิดหน่อยจ้ะ ก็เดินลงมาเล่นนะจ้ะ เหมือนออกกำลังกายขานะ ขาเป็นยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน บางทีเซนะ เซแบบ เหมือนจะล้มอะ ทุกหลายๆครั้ง ไม่ใช่ทุกครั้งอะ จะลุกจะยืนเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับว่า ต้อง ต้องดีๆอ่ะ เสียศูนย์จ้ะทุกคน <laughs> ขาแข้ง เนี่ยจ้ะก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่ว่าออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่จ้ะก็เดินแบบพอได้นั่นนะพอได้ให้มี กำลังขาก็มาเจอนกเจออะไรบ้างเดินเล่น บรรยากาศ รอบๆบริเวณนี่ละจ้ะ ที่พักอาศัยตรงนี้จ้ะ มีดอกไม้เนี่ยจ้ะ ดอกไม้เขาก็สวยนะจ้ะ ก็เดินถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้ ได้เดินเหมือนกับว่า ได้ก้าวขาออกไปเดินบ้างนะอย่างว่าคนอยู่แบบ แต่บนตึกอ่ะอยู่แต่ในห้องมันก็ นั่นก็ ต้องเดินบ้าง อายุมากๆก็อย่างว่าจ้ะ ขาแข้งไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ ก็เดินพาชมบรรยากาศรอบๆเนี่ยจ้ะ ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย เพลินๆกันไปจ้ะ ป้าก็เดินเล่นเดินออกกำลังกายชมดอกไม้บ้างชมนกบ้าง ท้องฟ้าบ้าง บางวันก็สดใสนิดๆหน่อยๆบางวันก็ฝนตก ก็เนี่ยฝนตกตรงนี้ก็งามจ้ะนี่ลูกบอลอะไรเนี่ย <laughs> เด็กๆเล่นสงสัยมาทิ้งไว้ ก็มีไม้แต่งจ้ะเนี่ยตรงนี้ก็จะต้นใหญ่มากเลย ต้นใหญ่เหมือนอายุเขาเยอะแล้วอะไม้แต่งเขาพามาตั้งไว้ตรง ใกล้ๆกับ ริมรั้วกำแพงนี่ละจ้ะ บรรยากาศฝนหยุดตกแล้วก็เนี่ยจ้ะ เดินเล่น วนรอบตึกนี่ละจ้ะ เจอน้องนกก็ แวะถ่ายเขาเนาะ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วจ้ะ รถลาก็วิ่งจ้ะ เริ่มดีแล้วอากาศจ้ะนู่นนะ <laughs> ครึ้มอีกแล้วจ้ะ เมฆเยอะเพราะว่า เอาแน่นอนไม่ได้นะช่วงนี้หน้าฝนก็อย่างว่าล่ะ แดด ออกมาให้เห็นหน่อยนึงเดี๋ยวก็หายไปแล้วจ้ะ อย่างเช่นตอนนี้ก็เนี่ยลมแรงเนาะ ลมแรงก็บางทีก็พัดเมฆไปบ้างอะไรบ้างบางทีก็พัดไม่ทันก็ ตกจ้ะฝนก็ตกจ้ะ ท้องฟ้าก็ว่าเนี่ยจ้ะ จะพูดว่าบรรยากาศดีก็ แหงนไปบนท้องฟ้าก็เมฆครึ้มลมแรง ก็เดินเดินมาเล่นแถวแถวเนี้ยจ้ะ ก็มีนั่นแหละจ้ะครอบครัวของคนในเนี้ยจ้ะ มีเด็กๆมาเล่น เอาของเล่นมาเล่นนะนะ ป้าก็เดินเดินเล่นไปเรื่อยๆจ้ะ ดูท้องฟ้าดู ตึกดูอะไรดู มองไปเรื่อยจ้ะ เดินเล่นกันจ้า เดินเล่น ออกกำลังกายขาบ้างอะไรบ้าง แกว่งเนื้อแกว่งตัวบ้างเนาะ กล้วยไม้สวยมากเลยจ้ะ กล้วยไม้ก็จะมีอยู่ รู้สึกว่า2ช่อนะ ดอกเข็มจ้ะ ดอกเข็มสีเหลือง ดอกเข็มสีเหลือง ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่ดอกเข็มสีเหลืองที่ในบริเวณที่พักนี่แหละจ้ะ ก่อนยังมีสีอื่นบ้างนะ ตอนนี้เห็นมีแต่สีเหลืองจ้ะทุกคน เอาสติกเกอร์ไปใส่ให้เขาหน่อยจะได้แบบ แวววาวจ้ะ แล้วก็เดินจ้ะ เดินถ่ายไปเรื่อยก็นกเห็นก็บินหนีไปแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นไม้อะไรที่ว่าเนี่ย จะมีทั้งสีใบนะ จะมีสีม่วงแล้วก็สีเขียวนั่นนะจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตซอลของคน แถวนี้แหละ คนในนี้แหละ เขาเล่นนะจ๊ะ ก็เป็น สนามฟุตซอลนี่ป้าถ่ายอย่างเนาะ จะเป็นด้านข้างอะจ้ะ เข้ามาก็จะเห็นเลยจ้ะ แล้วก็เลี้ยวออกขวาตรงนั้นจะเป็น รถไปจอดด้านหลังนะจ๊ะ ก็เป็นสนามเล็กๆอะจ้ะ ไม่ใช่สนามฟุตบอล เป็นฟุตซอลที่ว่าเขาเล่นแบบ ป้าก็นั่นนะจ๊ะ ทางออกไปทางนู้น แต่ว่าเดินมาทางนี้อีกจ้ะ จะได้แบบว่า ระยะก็จะได้แบบว่าเยอะๆนะ เหมือนเดินวนรอบตึกอะไรประมาณนั้นนะ ออกกำลังกายขาจ้ะ ก็เดินถ่ายไปด้วย นั่นนะจ้ะ ทางเข้านู่นรถทางนู้นนะจ้ะ ก็ด้านซ้ายก็จะเห็นที่จอดรถ แต่ด้านในเข้าไปอีกก็จะมีที่จอดรถเป็นชั้นๆ เนี่ยจ้ะก็เดินเลาะอยู่บริเวณสนามฟุตซอลที่ว่ามีต้นไม้มีอะไร ช่วงนี้ดอกไม้ออกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ หอมมากอะดอกเนี้ย เวลากลางคืนนะ ช่วงหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงค่ำๆอะจะหอมส่งกลิ่นหอมมากเลยจ้ะ แต่ว่าช่วง บ่ายๆแบบนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ นอกจากว่าเอา จมูกไปดมใกล้ๆอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มาถึงที่ออกกำลังกายป้าแล้วจ้ะ <laughs> น่ารักนะ พูดถึงอันเล็กๆแบบนี้น่ารักดี โยกไปโยกมาก็ เดินบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มาโยกบ้างอะไรบ้าง พลับพลึงช่อนี้สวยมากเลยจ้ะ เดินไปเดินมาก็มาเห็นพลับพลึงช่อนี้ โอ้สวยมากเลย มีเกสรอยู่ข้างบนด้วยจ้ะ สวยงามมากจริงๆ ก็ยังไม่เฉาอะนะ ยังไม่เหี่ยวไม่เฉาก็จะดูแบบงามอะสวย บางทีคนเรา <laughs> ความสวยกับความงามเนี่ย ป้ามองว่าเนี่ยสวยเกินสวยไง เกินสวยก็คืองดงามอะนะ งาม งามมากจริงๆ เพราะว่า ยังสมบูรณ์อยู่ มาแล้วจ้ะเนี่ย <laughs> มานั่งทำท่าอยู่จ้ะ ทำท่าเนี่ยเล่นเครื่องเล่นอันเนี้ยจ้ะ ก็นั่นแหละจ้ะ อากาศก็จะเย็นๆหน่อยก็ เดิน ใช้ผ้าพันคอ นั่นก็จะถ่ายให้เห็นว่าม้านั่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เดินเรื่อยๆจ้ะ เข้าไปออกกำลังกายทั้งทีก็ต้อง เอาดอกพลับพลึงออกไปจ้ะ ดอกพลับพลึงเขา <laughs> ลามมาถึงไอ้ที่ออกกำลังกายเล็กๆจ้ะ ก็เดินต่อไปจ้ะ เดินมาตรงนี้ก็มาแกว่งตรงนี้เล่นจ้ะ โยกนิดโยกหน่อยนะ ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง ขาก็จะได้แบบ นั่นหน่อย เดินสะดุด เรื่อยไปเลยป้าเนี่ย เดินสะดุดแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ลงจากรถนะบางทีนะ ยืนแล้วล้มเลยอ่ะ แบบขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนเราขาเล็กด้วยอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ บางทีนั่งรถสัก 2-3 ชั่วโมงเนี้ย เวลา ถึงที่หมายแล้วอะไรประมาณนั้นนะ เปิดประตูรถลงล้มแผลเลยจ้ะ ล้มอยู่ตรงนั้นแหละ เหมือนกับขามันหมดแรงอ่ะ ก็พยายามเดินบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ
ซอมเบิง
คือบางครั้งก็
หากว่าเธอเดินไปกับเขา
ทรงตัวไม่อยู่ว่างั้นเถอะ แบบ เหมือนยืนไม่อยู่
ซอมเบิงสะพานจ้ะ สะพานด้านนู้นอยู่ด้านบนจ้ะนั่นน่ะ จะมีน่ะรถผ่านไปผ่านมา สะพานด้านข้างจ้ะ ซำเบิงถ้าหากว่าเธอ
นี่จ้าบรรยากาศสำหรับวันนี้ที่ว่า ลงมาเดินเล่นนะจ๊ะ เดินออกกำลังกายขาบ้างอะไรบ้างก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อ่ะถ้าไม่ทำประจำมันเนาะ พอเดินเดินเดินก็มีบริเวณอยู่เท่านี้จ้ะ รอบๆคอนโดนี่ก็ พูดถึงว่าเดินเดินรอบนึงก็เหนื่อยแล้วจ้ะ ก็เดินอยู่สักพักหนึ่งก็ ขึ้นไปข้างบนแล้วจ้ะทุกคน นี่บรรยากาศด้านหลัง ก็ยังเดินอยู่นะ สักพักป้าก็ขึ้นไปข้างบน ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจ้า เนี่ยจ้ะฟ้าก็ใสมาอีกแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านจ้ะ thank you thank you สวัสดีค่ะ